ช่วง Crispy and Healthy กรอบอร่อยได้สุขภาพจากโกกิ วันนี้เราจะมาทำเมนูชีสบอล พันเบคอนกับมอสซาเรลล่าชีส จากนั้นเสียบด้วยไม้แหลมเตรียมไว้ ใส่แป้งปรุงรสครบสูตรรสกระเทียมพริกไทยตราโกกิลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำเย็น คนให้เข้ากัน เตรียมไว้ นำเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิเทใส่ภาชนะเตรียมไว้ นำมอสซาเรลล่าชีสพันเบคอน ลงชุบกับแป้งที่เตรียมไว้ นำขึ้นคลุกกับเกล็ดขนมปังชุบทอดตราโกกิ จากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนเหลืองกรอบ ตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดใส่ภาชนะโรยพาสลีย์สับ รับประทานคู่กับซอสมะเขือเทศ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูชีสบอล